อุ้ย โหหลบไม่ทัน
ได้แล้วไอ้เหี้ย
ได้เลยละมิก
ได้แล้วเว้ย
เออ แป๊บนึงมิกคุณโลอ่ะ
ไม่เป็นไรกันได้เลย
คิวเลนเข้าคิวเลนเข้าแล้วคิวเลนเข้าแล้วคิวเลนเข้าแล้วมิก เฮ้ยไวโอไวโอไวโอสวยไวโอตายแต่เพิ่งมิกไม่มีสกิล
เรียบร้อยครับ บัง
ได้อยู่ได้อยู่
หมึกทะลวงดาบไอ้สัตว์ตีป้อมก่อน ไปปลาหมึก offlane เซตมาแล้วเดือดกด execute last อย่างเดียว ไปครับหมึก offlane ตอนนี้ต้อง success โอ้โหเจอมาหลอดเจอไอลิอย่าหาทำนะไอหมึกเนี่ย
ไม่เท่าไหร่เจอดวงด้วยไอ้เหี้ยแตก
แตกครับแต่ไม่เป็นไรนะผมเล่นสาย damage นะครับมันแรงมาผมแรงกลับไม่โกงนะครับกลัวแค่มาหลอดตัวเดียว
ผมไม่เคลียร์หมดเลยวะ
บัฟหมึกมาแต่มึง มีมาหลอดกับไอลิค้ำไว้อยู่ตลอด
มันบัฟหมึกมันก็บัฟ มาหลอกด้วย
กูจะไปยืนยังไงแต่ไม่เป็นไร เราจะไปไล่ตัวบางผมปั่น500นะ ไอ้เหี้ยเอ้ยปั่น500มันตบเท่าไหร่วะเนี่ยหายเลยทีเดียวไอ้รีบไปรับเว็บกลาง
ตัวนี้เข้ากัน
เอาไม่นั่นเอาไม่หนักสวยไอ้สัตว์อยากจะรับนักไอ้เหี้ยเว็บกลางนะอยากจะรับนัก
ครึ่ง อุ้ย ครึ่งหลอดครึ่งหลอดไม่ครึ่งหลอดอะตายเลย ไบโอได้ป่ะมิกไบโอฟิกแล้วด้วย
ไม่ได้ว่ะเพื่อน
เฮ้ยเขาเป็นไรอ่ะไอเรีย
อะไร อันนี้มันจะฟันให้ได้เลย เฮ้ยด้วงว่ะด้วงว่ะกูอยากได้ด้วงว่ะ
เขาอยาก มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวกูลงไปนึง
ไม่ต้องมาไม่ต้องมามันไม่เอามังกรเล็ก ไอ้นี่ไปไอ้นี่ไป
อืม โอเค ไม่ง่ายเลย
เปิดอันติทิ้งนะกูเปิดอันติทิ้งแล้วมา
ไม่อยู่อ่ะ
ตลอดมาพอ
มาหลอกโดนมาเอามาหลอกโดน โอ้โหดูมันปาด ดูมันปาด
เบาๆอยู่ เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง ทำอย่างนี้เรื่อยๆวนไปเรื่อยๆ19
เออมีแล้วบอก
วิคูดาวไวเกินนี่จะมีอีกแล้ว อีก15 วิมีอีกแล้วแอนติ
ใช่เหรอไวจัดเลยพลังอ๋อพลังแฝง
ใช่พลังแฝง
ลดอันติ10 วิ10เออ มาหลอกครึ่งหลอดเลย
กูอยากจะเปิดเดี่ยวใส่มึงนะไอ้ดิ แต่กูกลัวเปลืองว่ะไปเปิดกลางดีกว่า
แป๊บนึงนะ บึ้ม เฮ้ยเหี้ยลูกบอลไม่โดน เฉย โดนครึ่งหลอดอะ
เชี่ยกูวิ่งไปวิ่งมาจนเหนื่อยแล้วว่ะ ผมไม่วิ่งนะ
เหมือนไอรีจะเข้ากลางอะไรอีกแล้ว เนี่ยเข้าแล้วใช่ไหม เฮ้ยไม่เห็นว่ะโหพลาดเลย ไม่ได้มา
มาได้ปะมาได้ปะ
มาอยู่มาอยู่ สามสองสามตัวนะ จะโฟกบอลจัด
ดวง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 
หมดละ
อึดจัดเลยว่ะไม่เป็นไรอีก30 วิเดี๋ยวไปใหม่
ไม่รอ ได้แล้วเนี่ย ชูเลนอยู่
จะได้หรอวะมันมีตีป่ะ
นี่ไงได้
ร้อยไอ้สัส โดนเข้าไป
เออ โดนโป๊เข้าไปเรียบร้อย
เฮ้ยได้กลางได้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 
เออบนเดฟอยู่แล้วโอเคโอเคบนเดฟอยู่
มีติมีติมีติ
เดี๋ยวรอให้ นี่ไงด้วงโดดแล้วด้วงโดดแล้ว โอ้ย
เปิดโดนครับเนี่ย
ไม่ตายหรอมิ
ถือกระทาไล่ถือซ่อมไล่จิ้มเลยว่ะ ทุกคนคืออาหาร
ไม่มีร่างปลาหมึกเหรอวะไอ้ร่างพ่อครัว
อันนี้เท่กว่ามีฉลาม
โอ้เอาใช่เหรอ
จะใช้พ่อครูเพื่อ อย่า 27 วิเดี๋ยววิ่งไปให้ม่
โอ มันเสียบนี่ไงมันเสียบปลาหมึกอยู่
กูมีติ
เฮ้ยไฟบนได้เลยเนี่ย
ไฟ เสียป้อมนะเสียป้อมล่างนะ
ด้วงจะตายมิก
เรียบร้อยด้วงตาย
เฮ้ยแต่ป้อมกลางเฮียอย่างเงี้ย ไอ้ลีมันไม่ได้เอาร่างว่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูลงไปรับให้ทั้งนั้นนะ
โอเค
เล่นมาเล่นมา
เหมาะกับเล่นทีมมากเลยว่ะ
เออแต่มันไม่เหมาะเล่นคนเดียวอ่ะแบบไอ้นั่น
แต่จะต้องดูความแรงหลังจากที่เราได้ เอจิสความล่างได้กูได้
ป้อมล่างแตกแล้ว ไม่ได้ไหมปะ
โอ้ย 1,400 สัตว์
จะตายแล้ว สะบัด1,400เหรอ
บาท 1,400 อ่ะมาหลอดอ่ะ เล่นกายดีกว่าเล่นกายดีกว่าเฮียกูไม่เล่นกับมาหลอดหรอก
โอ้โห ได้เนี่ยได้ต่อเนี่ย
เล่นไหมอยากจะเล่นเล่นไหมเล่นไหม
เล่นได้ดิเล่นได้ดิ บอกได้บอกได้ด้วย
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
เฮ้ยโอ้โหไม่งั้นตีเหรอวะ เอาไม่ได้นะ
กันป้อมหน่อยเว้ยกันป้อมไหนวะ ให้กูกันป้อมไหนวะ
งงป้อมมันไม่แตกสักป้อมเลย
บ้านเขาแหกหมดเลยใช่กูกันป้อมไหนวะ ไบโอไบโอไบโอเอาละได้ช็อตโชว์แล้วได้เวลาโชว์แล้ว
มาอยู่ โอ้โหอย่างนี้แม่งโดดถอยโดดถอยเลย
โอ้ย เฮียกูไม่ได้เล่นสักที
เด็กสู้ วิ่งไปวิ่งมา
เฮียวิ่งไปวิ่งมาสัตว์ฝั่งนู้นก็ไม่สู้เลยสัตว์มึงจะเล่นแพ้ก่อนแล้วค่อยสู้มั้ง
อุ้ย โหหลบไม่ทัน
ได้แล้วไอ้เหี้ย
ได้เล่นเรามิก
ได้แล้วเว้ย
เออ
เหี้ยอติมาอีก26
แม่งเอ้ย
วิเจอกัน
ไอรีบอกกูยังหนีอะคิดดูดิ
รอ28 วิรอ <laughs> ไปรับเวฟเนี่ยกูทำอยู่อย่างเงี้ยวนลูปชีวิตไอ้เหี้ยชีวิต
เออเล่น
พนักงานคนเงินเดือน
มาฝึกแม่งเล่นอยู่แค่นี้จริงๆเลย
มันก็ไอ้เหี้ยนั่นก็งงไปต้องกลัวไปเพราะว่าหมึกวิ่งมาสายติรัวๆทำอะไรไม่ได้ก็ต้องมาออกัน
ถ้าแบบผมเป็นเกณฑ์จริงเลยอะถ้าแบบเล่นทีมอะ วิ่งมาเปิดตีแล้วก็หนี
ไม่แก้เนี่ย
ได้นะโป๊กได้แต่เราเล่นแค่สองคนดีกว่า มีทอยด้วย
ไม่เอากูไม่อยากโดนปาด
อย่างนะปาดข้อนะตอนนี้ปาดข้อเลยนะ
กูขัดดาบมาหลอดได้นะ
โหยิงไม่เข้าเลยว่ะ ปล่อยมันไว้แล้วว่ามาหลอกอะ
เดี๋ยวเราขัดดาบมาหลอดได้ไม่ให้มันปาดเดี๋ยวกูขัดมันได้
แต่มันปรับใหม่อะประเด็นคือดูดมันก็เป็น true damage แล้วไง
มันแต่มันขัดได้กูปัดตอนที่มันง้างดาบเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้อยู่
อ๋อถ้างั้นได้
แต่ถ้ากูแปลงร่างกูก็ขัดมันไม่ได้
แต่เพิ่งไม่มี skill
เรียบร้อยครับ บัง แม่หมึกทะลวงดากไอ้สัตว์ตีป้อมก่อน
ได้อยู่ได้อยู่
วู้ฮู้ รอ26 วิกูแบตหมดแบตหมดแบตหมด
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
ถ่ายมา 24 วิ24
ได้ป้อม
วิตัวละครที่ง่วงนอนที่สุดมาวิ่งมาแล้วครับเหมือนเดิมครับแอนติ
เอ้าอยู่บนเหรอ ไม่เห็น ซื้อของดิ เฮียพกมาหลอกไม่เข้าอ่ะ
บับ สกิด รอ ปุ๊บนี่
โอ้ยโอ้ไม่ใช่แล้วแม่งโป๊กไม่เข้า
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่เอามิกอย่างนี้ก็ไม่เอามิกมิกกูช่วยได้
โอ้โห เฮ้ย กูก็นึกว่ากูอึดเอ้
เฮ้ยเฮ้ย
แม่ง กูใช้
นี่มันเกิดสัญเจนด้วยว่ะ
ลูปกู แม่งกูใช้ลูปเดิมดีกว่ามีอันติแล้วก็มาใหม่มีอันติแล้วก็มาใหม่ใช้ลูปน่าเบื่อดีกว่า
หลุมเมื่อกี้แม่งไม่ได้ว่ะ
ถอยได้ก็ถอยเถอะ เพื่อนไม่พร้อมลองผมแค่ลองเฉยๆแบบว่ามันยืนได้นานไหมไม่นานนะครับโดนชุดเดียวตายดีกูมาละกูมาลูปเดิมนะ กูไม่ยอมละ
แป๊บนึงมิกนึงกูโลอ่ะ
ไม่เป็นไรกูกันได้เรื่อยๆ
คิวเลนเข้าคิวเลนเข้าแล้วคิวเลนเข้าแล้วคิวเลนเข้าแล้วมิก เฮ้ยไวโอไวโอไวโอสวยไวโอตาย
ไอ้ชี้นี่มันผลักกูอยู่นั่นแหละ
ได้หมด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  เหลือดวงดวง
โอเคพัก24 วิพัก24 วิกูไม่ห้ามกูจะทำอย่างนี้ เก่งทุกๆ 24 วิ
จะได้
นะเหงาดี ว้า
ใช่แล้วเนี่ย มิก
กูรอช่วยอยู่กูช่วยต้องช่วย
ไม่ถึงว่ะ
เออสวยสวยสวยเก่งมากเพื่อน
ไอรีว่ะ
เก่งมากเพื่อน
อุ้ยโอ้โห ไปโอ้คนแรงเลย
โอ้
อีวิอีวิ
เออ2 วิ2 วิกูมีติ
กูตายแล้ว
<laughs> กูทำอะไรไม่ได้
<laughs> ทำไมโอคี5,000อ่ะมิกโอ้โหสุด
มีดาบ200แล้ว
เย้ คีกู5,000ทรมานมันหน่อย
เฮ้ยขอเล่นได้ขอเล่น
ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นกูบอกแล้วไม่ได้เล่นมิกก็ตีมิก
แม่งเอ้ยใครให้กูเล่นตัวนี้เนี่ยฮะ24 วิอ่ะผมจะวิ่งเข้ามาสาด ulti ให้เพื่อนแค่นี้ฝั่งนู้นก็จะเสีย position แล้วก็จะได้แท้งวิ่งไล่ตีตัวบางไปเรื่อยๆทุกคนก็จะหนีไททันนึกออกไหม ไอ้เหี้ยกู ulti ทุกคนก็วิ่ง กูก็วิ่งไล่เข้าไป ถือตอมไล่ไป
ไอ้ยังวนลูปอยู่แค่นั้นแหละ
<laughs>
ไม่มีเฮียวนลูปอยู่แค่นั้นแหละ
ง่วงเลยเจอเกมนี้เข้าไป แต่ถ้าเล่นเป็นทีมมันก็ดีอ่ะก็คือมีการันตีตัวทำเกมแน่นอน1 ครั้งก็คือมันจะวิ่งมาเนี่ยทุกๆ wave อ่ะมันจะมีตัวทำเกมที่กูต้องไปทำเกมให้ทุกตลอดไม่เอา execute มาก็ไม่ได้ไม่งั้นปิด damage ตัวบางๆไม่ได้อ่ะก็รอ24 วิไปงี้ทำอย่างเงี้ยไปแล้วทุกคนถ้าคุณทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมไปพักผ่อนแล้วนะครับไปเลยก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ